ปิ๊งรักยูทูบเบอร์
ปิ๊งรักยูทูบเบอร์
ส่วนที่นี่สวยจังเลยนะคะ พี่ใหม่มาบ่อยเหรอ นานๆมาทีจ้ะ หนูขอถ่ายรูปกับพี่หน่อยได้ไหมคะ จะโพสต์อวดเพื่อนๆ ว่าเจอยูทูบเบอร์ช่องใหญ่ โอ้ยช่องใหญ่แต่ไม่มีใครรู้จักหน้านะสิ เพราะพี่อ่ะไม่เคยเอาหน้าออกเลย โอ้จริงด้วย แล้วทำไมพี่ไม่เอาหน้าออกล่ะคะ ถ้าเป็นหนูนะ หนูจะออกเช้าเที่ยงเย็นเลยรับรอง sub ขนาดเนี้ย หนูจะต้องปังปังปัง เอาตรงๆนะ พี่ขี้เกียจแต่งหน้า หา โอ้ยเหตุผล แต่ยังไงขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ ชีส พี่ใหม่จังจ้ายูทูบเบอร์ช่องใหญ่ ตัวจริงเลยจ้า ช่องอะไรเหรอ ไม่เห็นเคยได้ยินเลย What โอ้ยดูคอมเมนต์เขาไม่รู้จักพี่จริงๆด้วยอ่ะ ช่อง YouTube ในเมืองไทยอ่ะมีเป็นพันๆช่อง ไม่รวมของต่างชาติที่มีเป็นแสนๆช่อง ถ้าไม่ชอบเรื่องแนวผีก็คงไม่รู้จักพี่หรอกจ้า โอ้จริงด้วย เฮ้ยแบล็คพิงค์พี่ใหม่เป็นแฟนคลับแบล็คพิงค์ด้วยเหรอคะ เป็นสิจ้าน้องลิซ่าน่ารักขนาดเนี้ย พี่ไปขอถ่ายรูปแป๊บนะ ไปด้วยค่ะ ไอ้ไปด้วย เราก็ไปถ่ายด้วยสิ ก็ดี คุณพระฟาดมากแม่ โลกของเขาสีชมพู โลกของหนูสีธัญญา คนมันสวยช่วยไม่ได้ โหสุดยอดเลยเจอกันที่ไหนเนี่ย โหอยากเจอด้วย กรี๊ดใส่เสลี่ยงมารับแม่ที ว้าย คนกดไลค์เยอะแยะไปหมดเลย ฉันไม่เคยถูกไลค์เยอะขนาดนี้เลย แหม ก็ถ่ายรูปคู่กับแบล็คพิงค์ไลค์มันต้องเยอะแน่นอน ใช่ เหมือนกับพวก creator ชอบไป collab ถ่ายคลิปร่วมกัน ก็จะเสริมความดังให้ทั้งสองช่อง แบบเนี้ยปังแล้วก็ดังไว โอ้ยงั้นหนูขอ collab กับช่องพี่ใหม่ได้ไหมคะ หนูจะได้ถูกรู้จักภายในข้ามคืน หนูอยากดังเหรอคะพี่ ช่องพี่ก็ไม่ได้ถ่ายทำด้วยสิ cast เกมล้วนๆเลยอะ แต่ช่องฉันได้นะ เออใช่ collab กันไป เดี๋ยววิวก็เพิ่มขึ้นเอง ถูก พี่ใหม่คะ หนูอยากให้พี่ช่วยดู acting ให้หนูหน่อย เมื่อคืนน่ะ หนูซ้อมทั้งคืนเลยค่ะ เตรียมตัวมาให้พี่ดูให้ โอเค เดี๋ยวออกไปลองที่สวนกัน พร้อมนะ ลุยเลย เกิดเป็นชะนีอย่าหยุดสวย แต่ถ้าสวยไม่เท่าฉันก็หยุดเถอะ เฮ้ยใช้ได้ ออกมาดีเลย ลองอันต่อไปเลย ตอนเด็กๆคนชมว่าน่ารัก โตขึ้นมาสวยเฉยเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยใช้ได้ เมื่อมีคนบอกว่าคุณไม่สวย <laughs> เฮ้ยโอเคเลย โอเคเลยนะ inner มาเต็ม เล่นจากชีวิตจริงปะเนี่ย แหมก็นิดหน่อยอะพี่ ก็หนูเป็นคนมั่นใจอย่างเงี้ย และนี่ก็เป็นธรรมชาติของหนูเลยนะคะ ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลย เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก ที่บ้านนะพากันเครียดเรื่องหนูกันใหญ่เลย แต่เดี๋ยวนี้เขาคงชินแล้วล่ะค่ะ ถึงอยากจะทำ YouTube ไง พี่ว่าจอจี้ทำได้สบาย เพราะจอจี้มีความมุ่งมั่นมากๆ แต่ต้องมุ่งมั่นให้ตลอดนะ อย่าแผ่วก่อน เพราะการเป็น creator ในช่วงแรกต้องอดทนมากๆเลย กว่าจะเป็นที่ยอมรับของผู้ชมได้ บางคนทำเป็นร้อยคลิปก็ยังไม่มีใครรู้จัก หา จริงเหรอคะพี่ โอ้ยทำไมมันโหดอย่างนั้นล่ะ แล้วหนูต้องทำยังไงล่ะคะ หนูเคยได้ยินมาให้ทำสิ่งที่เรารักและถนัด แล้วมันก็จะปังแน่นอน มันก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะ อ้าว
อ้าว
เราต้องทำสิ่งที่คนดูอยากดูก่อนสิ คนถึงจะมาดูเรา เช็คกระแสว่าช่วงนั้นมีอะไรดังแล้วทำเลย
เออจริงด้วย
จริงด้วย แล้วอย่างหนูควรจะทำอะไรดีแล้วคะ เราก็ต้องมาคิดก่อนนะว่าเราทำอะไรได้บ้าง อะไรที่เราถนัดทำได้บ่อยๆ โดยไม่เบื่อ หนูชอบเต้น no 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 เออจอจี้ใจเย็นๆ เอ้ยลืมตัวไปองค์แม่ลงค่ะพี่ เฮ้ยพี่โอเคนะ แบบเนี้ยปังแน่นอน แต่ต้องปรับนิดหน่อย ทำสิ่งที่ผู้ชมชอบ ในแบบที่เราถนัด โอ้ยปัง คือเรส หนูจะลองทำดูค่ะพี่ แต่หนูก็อยากไปสาย beauty นะคะ ใจมันรักอ่ะ กินหนูก็ชอบ ท่องเที่ยวนี่ชอบที่สุดเลย ก็ทำช่องวาไรตี้ไปเลยจ้า รวมหลายๆแนวในช่องเดียวนั่นแหละ แล้วรอดูว่าคลิปแนวไหนปังที่สุด ค่อยพัฒนาไปทางนั้น อ้ออย่างนี้นี่เอง
อ๋อ
โอ้อย่างนี้หนูก็ถ่ายได้ทั้งวันสิคะพี่ ใช่เลย จะกินข้าวหรือจะเข้านอน ถ้าเราทำคลิปสนุกๆถูกใจคนดูได้ ก็รวมทุกอย่างในช่องเดียวกันได้เลยจ้ะ รวมคนนั้นด้วยหรือเปล่าคะพี่ คนไหนเหรอ ก็คนนั้นไง โอ้ยหล่อ
จอจี้
จอจี้ โอ้ยขออภัยอีกแล้วค่ะ พอดีลืมตัวไปหน่อยแต่พี่เขาหล่อจริงๆนะ แกบ้าผู้ชาย แล้วคนนั้นก็สวยด้วย ฉันว่าตอนนี้แกบ้า บ้าเฉยๆอ่ะ โอเคโหยแหม ฉันก็อยากจะให้ขำๆกันน่ะ ไม่ขำหรอ เอางี้ ช่วงนี้ The Sims มีกิจกรรม Live the Sims Life meme video น้องๆ ลองไปทำกันดูดีไหมทำ The Sims เป็นมีมวิดีโอแล้วส่งให้พี่ดูดีไหม เออ ก็ดีนะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ แต่ว่าหนูอยากถ่ายหน้าหนูอะค่ะพี่ งั้นก็ถ่ายหน้าหนูพร้อมมีมมาเลย นี่ดูสิ พวกฝรั่งเขาเล่นกัน น่ารักนะ เฮ้ยแจ๋ว แถมส่งชิงของรางวัลได้ด้วย คืนนี้ทำเลยนะ แล้วพรุ่งนี้เอามาให้พี่ดู โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
โอ้โหวันนี้เหนื่อยทั้งวันเลยมันสุดๆ นั่นสิ โอ้ยแต่เดี๋ยวฉันต้องรีบไปดูแล้วว่ายอดวิวมันไปที่เท่าไหร่แล้ว อุตส่าห์อดใจรอทั้งวันเลย อ่ะ ไปดูกัน ฮะวิว10อ่ะ เฮ้ย แต่มีคอมเมนต์นะ คอมเมนต์ว่าอะไรดูซิ แต่งก็ขี้เร หา ไม่เห็นจะสวยเลย 3.20 โคตรสยอง ฮะ อะไรเหรอโคตรสยอง เฮ้ย มันว่าฉันนะสิ คนสมัยนี้นะ ไม่เคยมีคอมเมนต์อะไรดีๆเลย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว แต่ฉันก็ไม่สนใจหรอก พวกเนี้ยซึมซับแต่ความลบจากข่าวลบๆ ละครลบๆ ตบกันตีกัน แล้วก็ส่งออกพลังลบจากตัวเอง บูลลี่คนนั้นบูลลี่คนนี้ อย่างเงี้ยมันต้องบล็อก เฮ้ย ใจเย็นๆ ไม่น่าจะใช่เรื่องนั้นแล้วล่ะ เดี๋ยวเปิดไปดูก่อนว่ามีอะไรเกิดขึ้น ก็ไม่มีอะไรนะ เฮ้ย กรอกลับสิ อะไรหรอ ดูตรงนี้สิ นี่อะไรอ่ะ โอ้ ผี
เฮ้ยถุงโป่งสิคะรออะไร
เฮ้ยพวกแก ไปด้วยเหมือนกัน
รอไอด้วย ฉันว่าแล้วมันมีอะไรแปลกๆทำที่ร้านข้าวมันไก่ที่ป้าไม่ยอมส่งอาหารมาให้พวกเราอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ